ถึงบ้านผมนะ เอามาให้ผมจาก500กว่า ช้อปปี้
นี่ครับอันนี้ ลาซาด้าใช่ไหมพี่ยา ลาซาด้าส่งแบบเคอรี่ ตรงนี้เลยครับผมอันนี้ปลายทางปลายทางเนาะคุณลูกค้าปลายทางครับ มันจึ้งมาก อันนี้มีรถมารับถึงบ้านเลย
ถ้าแบบมันมี แต่ว่า
รอซ้ำ
แต่ถ้าสั่งยิงไม่ได้ ที่
ไม่มียิงไม่ได้ครับถ้าลาซาด้าเหมือนกันหมด
ใช่
นอกจาก
อันนี้ไม่ได้ ถ้าเป็นกุ้งมันจะแยกออก
ใช่ครับ บางทียิงแบบ แต่ก็ไม่ขึ้น แยกไม่ ถ้ามันดังของพวกผมก็จะดูว่าอะไร
นี่นะครับฝากด้วยนะครับผมใครอยากได้ปลายทางเนาะ ลาซาด้านะครับผม Lazada นะเก็บเงินปลายทางครับ
ไม่มีแบบลืมยิง
샛별.